สวัสดีที่ประชุมทุกท่านนะคะ ก็เราเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะ เป็นเดือนแห่งความรักนะคะ วันนี้ก็อยากจะให้ที่ประชุมทุกคนเริ่มต้นที่เราจะเข้ามากลับมาหาพระเจ้า แล้วก็มองไปที่พระองค์ เพราะว่าสันติสุขจะอยู่เหนือชีวิตของเราเมื่อเราจดจ่อที่พระเจ้านะคะ แล้วความรักของพระองค์ก็จะท่วมท้นในชีวิตเรา อยากจะ เริ่มต้นกันที่บทเพลง ที่จะพาเราทุกคนกลับมาจดจ่อที่พระองค์ไปด้วยกันนะคะ เมื่อหุบเหวนั้นอยู่ ข้างข้างทาง มีภูเขากันขวาง ให้ข้ามไป ปลายถนนยังอยู่ ที่แสนไกล มองด้วยตาอาจมีแค่นี้ แต่ได้ยินเสียงพระองค์ ทรงเรียกมา ให้ข้าหันกลับมา เริ่มต้นใหม่ จดจ่อที่พระองค์ ทั้งหัวใจ ให้สายตาข้าอยู่ที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มองที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มอง ที่พระองค์ แม้เส้นทางน่ากลัวเพียงใด ให้ไว้วางใจ ในพระองค์ ทรงเรียกข้าให้มองที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มอง ที่พระองค์ สันติสุขครอบครองในใจ เมื่อข้ามองไป ที่พระองค์
ค่ะสาธุการแด่พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดพระเจ้าค่ะขอนำที่ประชุมทุกท่านที่เราจะก้ ไปด้วยกันกับพระองค์ในเช้าวันนี้และทุกๆวันต่อจากนี้เราขอฝากชีวิตของเราไว้กับพระองค์ค่ะอธิษฐานทูลขอเช่นนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ค่ะจะขอที่ประชุมยืนขึ้นด้วยกันนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคน เอ่อกระฉับกระเฉงกันหน่อยในยามเช้านะคะเพลงแรกเราจะเดินในทางของพระเยซูนะคะอยากจะให้ทุกคนก้าวไปทีละก้าวในทางของพระเยซูเหมือนกับเพลงเพลงนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนทำท่าทางตามไปด้วยกันนะคะเราจะได้สดชื่นตั้งแต่เช้านะคะ เราจะเดินไปด้วยกันนะคะเราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูมีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามเมื่อมีปัญหาพระองค์บรรเทา เป็นกำลังให้เราเป็นกำลังให้เราได้พบความสุข เราจะเป็นดังนกอินทรี เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหวไม่หวั่นไหว มีกำลังสู้ไปสู้สู้มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซูเราจะเดินด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามเมื่อมีปัญหาพระองค์บรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุขเราจะเป็นดังนกอินทรี เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหวไม่หวั่นไหว มีกำลังสู้ไปสู้สู้มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซูเราจะเดินในทาง เราจะเดินในทางของพระเยซู ค่ะขอบคุณที่ประชุมทุกคนนะคะที่ช่วยกันนะคะ ค่ะ ในชีวิตของเรานะคะเราคงจะต้องรอคอยคำตอบจากพระเจ้านะคะหลายครั้งที่เราอธิษฐานแล้ว
เราก็รอคอยว่าพระเจ้าจะทำยังไงกับชีวิตเรานะคะ อยากให้วันนี้เราย้อนกลับมามองท่าทีในการรอคอยของเรานะคะ ว่าเรารอคอยด้วยใจที่ห่อเหี่ยว หรือเรารอคอยด้วยหัวใจที่มีความหวัง และอยากให้ทุกคนจะมีความหวังเฝ้ารอคอยอย่างอดทน เพราะว่าเรามีความหวังเดียวอยู่ในพระเจ้าของเรา และพระเจ้าทรงเป็นความช่วยเหลือในยามที่ต้องการ เรารู้ว่าพระเจ้าของเราทรงแสนดีและทรงทันเวลาเสมอนะคะ และผู้ที่รอคอยทุกคนก็จะได้ความหวังและได้เริ่มต้นใหม่ในพระเจ้านะคะ อยากให้เรามีความหวังด้วยกันนะคะในเช้าวันนี้ ผู้ใดที่หิวกระหายจะได้อิ่มหนำ ผู้ใดมีแผลเจ็บช้ำจะได้หายดี ผู้ใดที่ไร้จุดหมายจะพบความหวัง ผู้ใดที่เคยพลาดพลั้งได้เริ่มต้นใหม่ เป็นความช่วยเหลือในยามต้องการ เป็นความช่วยเหลือในยามต้องการ นำไปข้างหน้าในวันที่หมดหนทาง พระองค์เสริมกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรง องค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่งอยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้า เขาจะบินดังนกอินทรีแม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยัง จะวิ่งไปถึงเส้นชัย ผู้ใดที่หิวกระหายจะได้อิ่มหนำ ผู้ใดมีแผลเจ็บช้ำจะได้หายดี ผู้ใดที่ไร้จุดหมายจะพบความหวัง ที่ไร้จุดหมายจะพบความหวัง ผู้ใดที่เคยพลาดพลั้งได้เริ่มต้นใหม่ เป็นความช่วยเหลือในยามต้องการ นำไปข้างหน้าในวันที่หมดหนทาง พระองค์เสริมกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรง องค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่งอยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเ
แม้ว่าเราจะล้มลงกี่ครั้งเราสามารถลุกขึ้นและก้าวไปข้างหน้าไปขึ้นใหม่กับพระองค์ได้นะคะในวันที่หมดหนทางเรายังคงมีพระเจ้าของเราเราหันกลับมาหาพระองค์ได้เสมอนะคะ เพราะพระองค์ทรงเป็นความช่วยเหลือของเรา
ความช่วยเหลือในยามต้องการ นำไปข้างหน้าในวันที่หมดหนทางพระองค์เสริมกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรงองค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่งอยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้าเขาจะบินดังนกอินทรี แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยัง จะวิ่งไปถึงเส้นชัย ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรง องค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่งอยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้าเขาจะบินดังนกอินทรี แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยัง จะวิ่งไปถึงเส้นชัย
เราปรบมือด้วยกันด้วยความชื่นชมยินดีนะคะขอที่ประชุมนั่งลงได้นะคะ ดังไว้ ดังที่มีเขียนไว้ว่าสิ่งที่ตาไม่เห็นหูไม่ได้ยินและสิ่งที่ใจมนุษย์คิดไม่ถึง คือสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้สำหรับคนทั้งหลายที่รักพระองค์ อย่าให้ประสบการณ์ของเรานะคะมาจำกัดมุมมองของเราที่จะนำพาเราก้าวต่อไปได้ไกลเหมือนกับ มุมมองของพระเจ้านะคะให้เราจดจ่อไปที่พระเจ้าและให้พระเจ้าเป็นผู้ที่นำเราไปในทุกๆวันค่ะ แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆก็อยากจะให้เราฝากไว้กับพระเจ้านะคะให้ทุกๆการตัดสินใจมาจากพระเจ้าไม่ใช่มาจากความคิดของเราเองนะคะ เพราะว่าใจมนุษย์กับแผนงานทางของเขาแต่พระยาเวห์ทรงนำย่างเท้าของเขา
เมื่อเราย้อนมองกลับมานะคะ เราจะเห็นว่าในทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะ ผู้ที่อยู่กับเราเสมอก็คือพระเจ้า และผู้ที่จะนำเราต่อไปก็คือพระเจ้านะคะ แม้ว่าเส้นทางหรือว่าสิ่งที่เรากำลังเจออยู่จะดูน่ากลัวขนาดไหนนะคะ แต่เมื่อเราวางใจในพระองค์ก็ไม่มีสิ่งไหนที่เป็นไปไม่ได้ และไม่มีอะไรที่น่ากลัวอีกต่อไป อยากให้ทุกคนจะมีสันติสุขในใจเมื่อเรามองกลับมาหาที่พระเจ้าของเรานะคะ
เมื่อหุบเหวนั้นอยู่ ข้างข้างทาง มีภูเขากั้นขวาง ให้ข้ามไป ปลายถนนยังอยู่ ที่แสนไกล มองด้วยตาอาจมีแค่นี้ แต่ได้ยินเสียงพระองค์ ทรงเรียกมา ให้ข้าหันกลับมา เริ่มต้นใหม่ จดจ่อที่พระองค์ ทั้งหัวใจ ให้สายตาข้าอยู่ที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มองที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มอง ที่พระองค์ แม้เส้นทางน่ากลัวเพียงใด ให้ไว้วางใจ ในพระองค์ ทรงเรียกข้าให้มอง ที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มอง ที่พระองค์ สันติสุขครอบครองในใจ เมื่อข้ามองไปที่พระองค์ มีเหตุผลมากมาย ให้เลิกรา มีปัญหาเข้ามา ให้ท้อใจ แต่ความรักพระองค์ นำหน้าไป
เมื่อสายตาข้าอยู่ที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มองที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มอง ที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มอง ที่พระองค์ แม้เส้นทางน่ากลัวเพียงใด ให้ไว้วางใจ ในพระองค์ ทรงเรียกข้าให้มองที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มอง ที่พระองค์ สันติสุขครอบครองในใจ เมื่อข้ามองไป ที่พระองค์
ในทุกๆความฝันและความปรารถนาของเรานะคะไม่ว่าเราจะอธิษฐานร้องหาพระองค์กี่ครั้งอยากจะให้เรานึกไว้เสมอว่า สุดท้ายแล้วทุกๆสิ่งขอให้เป็นไปตามพระตามพระทัยของพระองค์ไม่ใช่เป็นไปตามใจของเราเองแต่เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ และที่เราจะใช้ชีวิต จดจ่ออยู่ที่เส้นทางของพระองค์
ทรงเรียกข้าให้มอง ที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มอง ที่พระองค์ แม้เส้นทางน่ากลัวเพียงใด ให้ไว้วางใจในพระองค์ ทรงเรียกข้าให้มอง ที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มอง ที่พระองค์ สันติสุขครอบครองในใจ เมื่อข้ามองไปที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มอง ที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มอง ท พระองค์ แม้เส้นทางน่ากลัวเพียงใด ให้ไว้วางใจในพระองค์ ทรงเรียกข้าให้มองที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มองที่พระองค์ สันติสุขครอบครองในใจ เมื่อข้ามองไปที่พระองค์
สันติสุขครอบครองในใจ
สันติสุขครอบครองในใจ เมื่อข้ามองไปที่พระองค์
เพราะพระเจ้าของเราทรงเป็นราชาเหนือทุกสรรพสิ่ง และเรารู้ว่าเรายืนอยู่ได้ เพราะว่าเรามีพระเจ้านะคะ ขอที่ความรักของพระเจ้าจะปกป้องชีวิตของเราไว้ ขอพระองค์ทรงซ่อนเราไว้ในความรักของพระองค์
เมื่อพายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไป อยู่กับ พระองค์ เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่ง ใดๆข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า
ซ่อนข้าไว้ ภายใต้ปีกพระองค์ ปกคลุม ข้า ด้วยพระหัตถ์อัน ยิ่งใหญ่ เมื่อพายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไปอยู่กับพระองค์ เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆ ข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า
วิญญาณพักสงบ ในพระเย ซู โดยฤทธิ์อำนาจ แค่ยอมและไว้ วางใจ เมื่อพายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไปอยู่กับพระองค์ เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า
เมื่อพายุพัดมา
เมื่อพายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไปอยู่กับพระองค์ เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า เมื่อพายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไปอยู่กับพระองค์ เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า
พายุพัดมา และฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไป อยู่กับ
พระองค์ เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า
อยากให้เราทุกคนจะตอบสนองความรักของพระองค์ด้วยการรับใช้พระองค์เท่าด้วยเท่าด้วยสิ่งที่เรามีอยู่นะคะ ขอเพียงเราทำด้วยใจและผู้ที่นำเราก้าวไปก็คือพระเจ้าที่รักเรามากที่สุดนะคะ ให้ความรักเป็นสิ่งที่นำเราก้าวต่อไปด้วยกันนะคะ หนึ่งชีวิต ที่พระเจ้าให้มา เราคงไม่รู้ว่า มีเวลาที่เหลือเท่าไหร่ วันนี้ทั้งร่างกายจิตใจ ขอมอบทั้งหมดไว้ ให้กับ พระองค์ แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา พรุ่งนี้ ร้อนหรือจะเหน็บหนาว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่ เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา
แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา พรุ่งนี้ ร้อนหรือจะเหน็บหนาว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจ สุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่ เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัย เพื่อจะรับรางวัล
บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อขอเชิญที่ประชุมยืนขึ้นด้วยกันค่ะ
ลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่ เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัย เพื่อจะรับรางวัลของเรา
เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัย เพื่อจะรับรางวัลของเรา